วันนี้เวลา 9:22 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายวราวุธศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนำผู้สำเร็จการศึกษาอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลสิ่งแวดล้อมสำหรับนักบริหารระดับสูงรุ่นที่ 9 เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานประกาศนียบัตรและเข็มวิทยาฐานะ ในโอกาสนี้คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย จากนั้นเวลา 9:59 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นางภากมลรัตตเสรีกรรมการและรองเหรัญญิกมูลนิธิชัยพัฒนานำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ นางสุมณีสุวรรณโคสิทธิ์และคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโฉนดที่ดินเลขที่ 4063 ตั้งอยู่ที่ตำบลนนทรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีเพื่อใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิชัยพัฒนา นางอรุณวรรณและนายสังกรสมานพันธ์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโฉนดที่ดินเลขที่ 19844 และโฉนดที่ดินเลขที่ 19845 ตั้งอยู่ที่ตำบลศรีษะกระบืออำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกเพื่อใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิชัยพัฒนา นางสาวชนิสราอรุณกิติพันธ์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโฉนดที่ดินเลขที่ 43386 ตั้งอยู่ที่ตำบลบางขวัญอำเภอเมืองฉะเชิงเทราจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิชัยพัฒนาและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาและโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางสาวคณิษฐาจันดาและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโฉนดที่ดินเลขที่ 7904 ตั้งอยู่ที่ตำบลฟากห้วยอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วเพื่อใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิชัยพัฒนา นายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนำศิลปินร่วมสมัยดีเด่นที่ได้รับการยกย่องเป็นศิลปินศิลปาธรประจำปี 2565 เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเข็มเชิดชูเกียรติศิลปาธรดังนี้ นายธวัชชัยพันสวัสดิ์สาขาทัศนศิลป์ นายสถาพรจรดิต สาขาวรรณศิลป์ นายชยภักดิ์ ภัทรจินดา สาขาดนตรี นางสาวสรวณี ธนธนิต สาขาศิลปะการแสดง นายลีชาตะเมธีกุล สาขาภาพยนตร์และสื่อเคลื่อนไหว หม่อมหลวงวรุษวรวรรณ สาขาสถาปัตยกรรม และนายนครินทร์ยาโน สาขาศิลปะการออกแบบ ในโอกาสนี้คณะผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมและผู้บริหารสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย พร้อมด้วยผู้เกี่ยวข้อง ร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย จากนั้นเวลา 14 นาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นำคณะผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงมหาดไทย และกรมการพัฒนาชุมชน พร้อมด้วยผู้นำตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงดีเลิศระดับจังหวัด ผู้นำหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขดีเด่นระดับจังหวัด ผู้นำกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นของทุกจังหวัด ประจำปี 2565 และเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และสมทบกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารกับทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายหนังสือรายงานผลการดำเนินงานกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปี 2566 สูจิบัตรและหนังสือการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566